สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวมารีวิวนะครับ เป็นสินค้า เครื่องบินบังคับวิทยุนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ FMS นะครับ ขนาดปีกของเครื่องบินนะครับเป็น1เมตร20นะครับ1220 mm นะครับก็เมตร20หน่อยๆเป็นในรุ่นของ Ranger Ranger ก็จะเป็นเครื่องบินทรงเทรนเนอร์ฝึกบินทั่วไปนะครับ เป็นทรงเทรนเนอร์พวกเซสนาพวกนี้ นะครับ ตัวนี้มี reflex gyro นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันเป็นชุด PNP ชุด PNP ก็คือเป็นลำพร้อมระบบชุดไฟไม่มีวิทยุ ไม่มีแบตนะครับ ไม่มีเครื่องชาร์จ ลูกค้าเลือกได้นะว่าจะเอาชุดพร้อมเล่นหรือว่า ลำกับอุปกรณ์อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นสีเหลืองสวยงามนะครับ กล่องใหญ่เบ้อเร่อลำใหญ่ด้วยนะครับ มาดูตัวลำนะฮะนี่นะครับ ลำขนาดใหญ่นะครับ ปีกเมตร20นะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะไม่ใช้กาวนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้น็อตคือปลดกิ๊บล็อกก็เก็บปีกได้เลย ตัวนี้ก็เหมือนกันไม่ได้ใช้กาวนะครับ ดึงสลักออกก็สามารถที่จะปลดกิ๊บล็อกยึดปีกแล้วก็ดึงถอดปีกเก็บ ครับชุดล้อแข็งแรงนะครับ เป็นพลาสติกยึดอย่างดีแข็งแรง นะครับ ตัวนี้ สำหรับเครื่องบินฝึกบินนะครับ ตัวนี้เวลาลงส่วนมากก็จะหน้ากระแทกใช่ไหมตัวนี้จะมีสปริงนะครับ แล้วก็ชุดล้อจะเลี้ยวตาม rudder ได้นะครับ ครับชุดหางก็ใช้ยึดน็อตเหมือนกันนะครับ servo อยู่ด้านนอกนะครับ เพื่อการ service ชุดหางได้ง่ายขึ้น ตัวนี้ก็ servo FMS แท้นะครับ เป็นดิจิตอล เนี่ยนะครับก็คือลำชุดเพราะลำพร้อมอุปกรณ์ก็คือตัวลำทั้งหมดพร้อมระบบมอเตอร์ต่างๆนะครับ ก็ติดตั้งมอเตอร์ speed control servo แล้วก็กล่อง gyro มาให้นะครับ แล้วก็จะไม่มีชุดนี้ไง จะไม่มีวิทยุ ไม่มีแบตเตอรี่ ไม่มีเครื่องชาร์จนะครับ อันนี้ผมมาจัดเป็นชุดพร้อมบินนะครับสำหรับใครที่อยากได้ชุดพร้อมบินนะครับ ตัวนี้ก็จะมีวิทยุตัวนี้ i6X นะครับ i6X นะครับ ตัวนี้ นะครับเป็น6 Channel ดิจิตอล แล้วก็แบตเตอรี่ LiPo 11.1 2,200 มิลลิแอม เครื่องชาร์จดิจิตอลนะครับ i6 iMax B6AC 60 วัตต์นะครับ ใช้ชาร์จแบตได้เกือบทุกประเภทนะฮะ นะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาไว้ที่ ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ราคาทั้งตัวลำ PNP แล้วก็ลำตัวชุดพร้อมบินนะครับ มานะครับ ขั้นตอนการบินนะ ผมต่อ receive อะไรไว้เรียบร้อยนะครับ เปิดวิทยุก่อนนะฮะ ปึ๊บ เปิดวิทยุแล้วจากนั้นมาเสียบแบตเตอรี่นะครับ ครับ รอ gyro set ตัว นะครับเมื่อ gyro set ตัวแล้วถึงจะ เอาแบตใส่นะครับ ก็ดันชุดสายไฟเข้าไปด้านใน นี่นะครับ นั้นก็ดึงสายรัดแบต รัดแบตให้เรียบร้อยนะครับแบตก็จะอยู่ตำแหน่งตรงนี้พอดีนะครับ นี่จะเป็น CG ของเขาพอดีนะครับ จากนั้นก็ปิดฝา canopy ครับ ลองเร่งคันเร่ง นี่นะครับ เนี่ยล้อก็จะเลี้ยวตามชุดหาง aileron up down เวลาบินก็จะมี aileron ช่วยกันนะฮะเนี่ยมี servo ช่วยกัน แล้วก็ ก่อนบินก็จะต้องเช็คความถูกต้องก่อนนะครับ ว่า aileron ถูกต้อง rudder ถูกต้อง เช็ค CG ก่อนบิน มาครับมาลองบินกัน โอเคบินดีนิ่มนิ่ม Ranger FMS โอเคบินสวย เนี่ย คันเร่งไม่ได้อะไรเลยนะ ล็อกไว้ตรงกลางใช้ rudder เลี้ยว ประทับใจมาก อันนี้เร็ว speed สุดแล้วนะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ใบ 11 นิ้ว ก็ถือว่า ไม่เร็วจนเกินไป มันเป็นเครื่องบินสำหรับฝึกอยู่แล้วนะครับ Trainer Ranger โอ้ร่อนดีนะครับเนี่ย ที่ค้ำปีกหลุดนะครับ เดี๋ยวขอเอาลงจอดเลยแล้วกันนะ ตีลังกาแล้วที่ค้ำปีกหลุด มันไม่มีที่ยึดน็อตนะครับ มันเป็นสล็อตเฉยๆอะห้อยตำแหน่งตำแหน่ง ขอวนก่อนนะครับ ปีกแอนเลย ที่ค้ำปีกหลุด มา สวย เนี่ยนะครับที่ค้ำปีก หลุดห้อย นี่นะครับ โอเคมา สวยงามไม่มีอะไรเสียหายนะครับก็ ลงจอดแบบนี้มันก็ตามสเต็ปผมอยู่แล้วนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบตัวนี้นะครับRanger FMS นะครับ ขนาดปีก1เมตร20นะครับติดต่อสอบถามที่ Line ID แล้วก็เบอร์โทร ที่ผมลงไว้นะครับ มันไหล ก็ถ้าเป็นชุดพร้อมบินก็ได้อุปกรณ์มาตรฐานตามนี้เลย ที่ชาร์จดิจิตอลนะครับ ก็ทีนี้ยังไง ถามว่าราคามันแรงไหมชุดพร้อมบินก็หมื่นนะครับ ก็มีหลักหมื่นนะครับหมื่นหน่อยๆนะครับเดี๋ยวแจ้งราคาชัดเจนลงไว้ ให้เรียบร้อยนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ